จังหวัดภูเก็ต ยกระดับการจัดงาน Phuket Peranakan Festival 2024 สู่ระดับนานาชาติ ยิ่งใหญ่อลังการด้วยขบวนพาเหรดสวยงาม 20 ขบวน นำโดยผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นางสาวฐาปณี เกียรติไพบูลย์ ร่วมด้วย นายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2567 พบกับ 20 ขบวนแห่ยิ่งใหญ่ ระดับรางวัล Asia Pinnacle Awards พร้อมปั้นสู่เวทีโลก ขบวนแห่ภูเก็ตเพอรานากัน และขบวนรำมหาชนเพอรานากันรูปแบบแฟลชม็อบคัลเจอร์ ระยะทาง 1.2 กิโลเมตร บนถนนถลาง ถนนพังงา และถนนภูเก็ต ด้วยชุดการแสดงจากหลากหลายเมืองแห่งเพอรานากัน ทั้งไทยและคาบสมุทรมาลายู และพร้อมประกาศเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งเทศกาลเพอรานากันอย่างเป็นทางการ โดยมีเข้าร่วมขบวนการแสดงในปีนี้กว่า 1,600 คน พื้นที่ชมสำหรับนักท่องเที่ยวกว่า 15,000 คน คาดรายได้สะพัดมูลค่ากว่า 300 ล้านบาท ในปีนี้ทางสมาคมเพอรานากัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และสมาคมทีฟ่า ได้มีดำริให้มีการยกระดับงานเทศกาล โดยมีการนำเสนอตัวส่งโครงการเพื่อชิงรางวัล Grand Pinnacle Awards City Festival ในแขนง World Best Parade ของสมาพันธ์ผู้จัดงานเทศกาลและมหกรรมโลก หรือ World IFEA โดยมีการจัดเตรียมแผนการจัดงานเทศกาล Phuket Peranakan Festival 2024 ให้สอดคล้องตามแผนมาตรฐานระดับสากล ทั้งระบบโลจิสติกส์เมือง การปิดถนน สิ่งแวดล้อม และแผนชุมชนสัมพันธ์ พร้อมกับเนื้อหา มรดกทางศิลปวัฒนธรรม และวัฏจักรของระบบทางเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืน หรือ New Ecosystem ซึ่งจะมีประกาศผลอย่างเป็นทางการ ไม่เกินปลายเดือนสิงหาคม 2567